สวัสดีครับ ผม mixer ครับ รายการเทรนกราฟวันนี้นะครับ ผมจะมาอัปเดตนะครับ Bitcoin ประจำวันที่ 18 พฤษภาคมนะครับผมว่าตอนนี้แนวโน้ม Bitcoin เนี่ยสามารถที่จะปรับตัวลงมาได้ไหมนะครับผมหรือว่าจะขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับราคา Bitcoin นะครับก็อยู่ในช่วงกลางทางแล้วกันเนาะแล้วก็ sideway แบบนี้ครับอยู่แบบนี้มันนานมากๆเลยนะครับ ก็ ทิศทางนะครับส่วนตัวของผมนะก็คือสามารถที่จะลงต่อได้นะครับผมแต่ว่าเรามาดูกันนะครับว่าจุดไหนต่างหากนะครับที่เขาจะลงต่อนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับไปดูกันดีกว่านะครับ
คำเตือน แผนการเทรดนี้เป็นมุมมองส่วนตัว การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาและใช้วิจารณญาณส่วนตัวในการลงทุนด้วยนะครับ OKX Exchange Crypto ที่ Mixer เลือกใช้ มีคู่เทรดให้เทรดมากกว่า 300 คู่ พร้อมทั้งเครื่องมือการเทรดที่ใช้งานง่าย สามารถเลือกลงทุนได้หลากหลาย ทั้ง Spot Margin Future รวมทั้งบอทเทรด พิเศษสำหรับผู้ที่สมัครผ่านลิงก์ใต้คลิปนี้ พร้อมฝากเงิน 50 เหรียญ รับฟรี ห้อง Telegram แผนเทรดและบทวิเคราะห์คริปโตประจำวัน พร้อมทั้งได้เข้าร่วมกิจกรรมและรับสิทธิพิเศษมากมายกับทาง OKX และ Mixer ติดต่อแอดมินขอเข้าห้อง Telegram ได้ที่ Line @mixerconnect
โอเคครับผม Bitcoin นะครับใน time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้นะครับ สิ่งที่เปิดมาปุ๊บเนี่ยแล้วเจอเลยนะครับ ก็คือว่าการยก low นะครับโอ้โหนะฮะสิ่งสำคัญเลยนะครับของ Bitcoin นะครับเขาเริ่มยก low แล้วนะครับ แต่ว่า ยังไม่ยก high นะยังไม่ยก high นะครับ จะยก high ก็คือเนี่ยรอราคาเบรกชุดนี้ครับเบรกออกไปนะครับ เราจะยก high ทันที ทีนี้นะครับคือตอนแรกเนี่ยผมมองไว้ว่าผมอาจจะทำการ sell นะบริเวณนี้ นะครับก็คือเป็นกรอบ sell ตรงนี้นะครับ ตอนแรกที่คิดไว้เลยนะครับ แต่พอราคานะครับยก low นะครับยก low แบบนี้นะครับ แล้วก็กำลังจะยก high แบบนี้เมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยโอ้โหนะครับ เลยทำให้ผมนะครับพิจารณาเลยว่าโอเค ราคา Bitcoin มีโอกาสจริงๆนะครับ ที่จะวิ่งทะลุตรงนี้ไปเลย นะครับ อาจจะเป็นแบบนี้เลยครับปุ๊บ แล้วขึ้นต่อนี้ไปเลยนะครับ ทีนี้ครับสิ่งสำคัญเลยคือนะครับ ผมนะฮะจากตอนแรกปกติที่จะรอ sell ตรงนี้นะครับ ผมเปลี่ยนใจนะครับ ไปรอข้างบนแทนเลยนะครับ ไปลงข้างบนตรงไหนล่ะนะครับ ก็คือจริงๆกับผมมีกรอบทั้งหมด2กรอบนะครับ คือกรอบแรกคือขอบข้างบนสุดเลย แล้วก็กรอบที่2คือตรงนี้นะครับ ฉะนั้นคือผมจะตีทั้งหมด2กรอบคุมๆแบบนี้ไปเลย นะครับ ทีนี้ให้เรามาดูสัญญาณ divergence นะครับผมหรือว่าสัญญาณพฤติกรรมพวก price approach นะครับ หรือว่า ดูพวก การ confirm ด้วย price action ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับบริเวณนี้ ซึ่งผมนะครับได้ทำวิดีโอนะครับให้กับทุกคนแล้วนะครับอยู่ใน playlist นะครับ technical นะครับ 7 EP นะครับจะมีทุกช่องมีทุกอย่างเลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะแปะนะครับตัว i ทุกคนอยู่นะครับอยู่ลิงก์ตัว i นะครับ ทุกคนไปสามารถที่จะไปย้อนดูได้หมดเลยนะครับที่บนขวาขวาขวาบนนะครับตัว i ขวาบนคลิกได้เลยนะครับ โอเคครับผมหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยราคาแสดงว่านะครับแนวโน้มของ Bitcoin ผมมองว่านะครับเขาจะขึ้นต่อในระยะสั้นๆในช่วงนี้ก่อน จนกว่านะครับ Bitcoin จะสามารถนะครับกำหนดนะครับ high ใหม่ที่ไม่ใช่ high นี้นะครับ คือการกำหนด high ใหม่คำว่ากำหนด high ใหม่ของผมคือการทำลายนะครับบริเวณทั้งหมดก็คือเอาง่ายๆว่าทำลายกรอบนี้ ถ้าทำลายกรอบนี้ได้นะครับ ราคา Bitcoin จะปรับตัวนะครับขึ้นเลย ซึ่งผมมุมมอง target ของผมเนี่ยใน Bitcoin เนี่ย สามารถที่จะวิ่งขึ้นได้ถึงประมาณช่วงนี้เลยครับ ต้องใช้ time frame week ในการดูนะฮะขึ้นได้เยอะมากๆเลยนะครับ ของผมเนี่ย target แรกของผมที่ 43,000เลยนะครับ แล้วก็ target ถัดไปอยู่ที่ประมาณ 47,000นะครับผมประมาณนี้ ฉะนั้นนะครับตอนนี้นะครับมุมมองของผมก็คือว่าราคา Bitcoin จะปรับตัวขึ้นสักนิดหนึ่งนะ แต่ว่าจะยังไม่ได้ขึ้นเยอะมากมายนะครับ เพราะว่า มันต้องสามารถทำลายสวิงชุดนี้ได้ต่างหากนะครับ ถ้าไม่สามารถทำลายสวิงชุดนี้ได้นะครับ ราคา Bitcoin นะครับจะปรับตัวลงนะครับ แล้วซึ่งลงมาตรงไหนนะครับ ตัวผมเองครับรอ buy นะครับที่ราคา 24,000นะครับ ก็คือกรอบนี้ นะครับ ผมรอช่วงกรอบนี้ นะฮะ ฉะนั้นคือนะครับผมก็จะรอนะครับ sell ข้างบนนะครับ แล้วก็ buy ข้างล่างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เพื่อนๆมีความเห็นว่ายังไงบ้างครับ รอ buy Bitcoin นะครับ ในกรอบไหนกันบ้างนะครับสำหรับใครที่จะเข้านะครับ ก็เอา SL ไว้ข้างบนด้วยแล้วก็นะครับ แล้วก็ส่วนใครจะ buy ก็เอา SL ไว้ข้างล่างนี้นะครับ ใครรอ buy กันที่จุดไหนบ้างครับ ลองคอมเมนต์กันเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ และใครเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะสามารถที่จะกดแชร์ส่งต่อให้แผนนี้ให้กับเพื่อนได้นะครับ หรือว่าจะกด subscribe กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดแผนเทรดที่ผมมาวางให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็รวมถึงนะครับ เร็วๆนี้นะครับ วันที่ 26 นะครับผมมีนะครับ เปิดคลาสเรียน day trade คริปโตนะฟรี 3 วันเต็มๆเลยสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถที่สแกน QR code ตรงนี้ได้นะครับผมหรือว่าอยากที่จะนะครับเข้าร่วมห้อง Telegram แผนเทรดนะครับของคริปโตก็สามารถที่จะทำได้เช่นกันนะครับ โดยการที่เปิดพอร์ตนะครับ OKX นะครับผมแล้วก็ทำการฝากเงินนะครับ 50 ดอลลาร์นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าร่วมห้อง Telegram ได้เลยนะครับ ส่วนกิจกรรมตรงนี้นะครับผมก็คือผมได้จัดร่วมกับทาง OKX เนาะนะครับ ก็จัดเปิดบัญชีนะครับ แล้วก็ฝากเงินนะครับเพียงแค่ 100 ดอลลาร์นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับผมกิจกรรมของอ่ะสรุปก่อนนะครับ ถ้าใครสแกน QR code นะครับ สมัครเสร็จปุ๊บเนี่ยสอบถามแอดมินเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ก็สมัครบัญชี OKX หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยก็คือฝากนะครับ มีหลายๆคนถามมาเลยก็คือ เปิดบัญชี OKX เสร็จปุ๊บนะครับ ผ่านภายใต้ลิงก์ที่ผมกำหนดไว้ให้นะ แล้วก็ ฝากเงิน 100 ดอลลาร์ สิ่งที่ทุกคนจะได้คือ 1 คอร์สนะครับ Day Trade Crypto นะครับ เรียนสด 3 วันเต็มๆนะครับ แล้วก็อันที่2นะครับ ทุกคนจะได้ห้อง Telegram แผนเทรดคริปโตนะครับ แล้วเจอกันทั้ง 2 คลาสเลยนะครับ วันที่ 26 นะ ที่ผมจะสอนนะครับคลาส เทรดคริปโตนะครับผม แล้วเจอกันในคลาสนะครับผม บ๊ายบาย สวัสดีครับ